ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับช่องเกษตรอุบล สิบสาม นะครับมื้อนี้พามา อัปเดตนะครับสวนพี่ต่อตอปิโดนะครับเกี่ยวกับบักฮุงฮอนแลนด์นะครับ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับถึงแบบ ผ่านฝนผ่าน หลายฝนแล้วนะครับยังเขียวคือเก่านะครับลูกก็ต่อกันบางทีพี่น้องอู้เป็นตาอ่อนซ้อนนะครับเบิ่งสังเกตพูดนะ ดก ดกแล้วก็เก็บต่อเนื่องเก็บมาแต่ผีได้พี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับตัวนี้เป็นไวรัสดีครับ
อืม นี่เลย
ถ้าใส่ใส่เบื้องเบื้องต้นมันจังไหนครับ
ก้านฮะ
ก้าน
เปิดแล้วเปิดฉากออกแล้วต้นแรกเลยนะ
มันมันมันเป็นยังไงวะครับ
ก้านลายหลายทีฮะนี่หลายทีหลายทีหลายทีแบบนี้จะเป็นแล้วก็ออกอาการที่ลูกเริ่มลง
มันไล่นี่บ่ อ๋อ เริ่มมีจุด
แล้วก็ใบโปร่งแสงของบนฮะยอดจะสั้นๆโปร่งแสง อันนี้ก็
ยอด
มันมันเพิ่งมาโผล่ในรอบหลายเดือนได้นี่
อืม
ช่วงฝนชุกๆปกติมันหายเงียบไปโดน
บ้านบ้านนี้สิ่งที่ควรเฮ็ดเฮ็ดจังไดครับตัวนี้
ตัด <laughs> ถ้ามันออกเป็นจังซี่ตัดแล้วก็ป้องกันไว้ฮะ
ตัดทิ่มเลย
ตัดทิ้งครับ
บ่บ่เสียดายหน่วยมันบ่ครับนี่
จะ ต้องนึกถึงพวกที่เหลือ
ต้นที่เหลือ
เพราะว่า ต้นที่เหลือมันสิปลอดภัยกว่า
ต้นที่ ต้นที่เหลือ
คันปล่อยไว้มันเอายากครับต้นอื่นมันสิไปไวต้นข้างๆนี่ไปหมดเลย
อืม
ส่วนมากมันจะเป็นยูยอมเนี่ยฮะ
แสดงว่า ที่ที่เป็นเห็นว่างๆนี่คือเฮาตัดออกเลยแม่นบ่ครับนี่
ก็ไอ้พวกนี้มันจะเป็นแบบ ต้นตายแต่หน่อยครับหากเน่าครับแต่ไอ้พวกที่ตัดค่าสวนเลยลุ่มๆนะครับเป็นไวรัสไปเลย
ต้นตายแต่หน่อย อืม ครับ
ก็ทั้งเบิดนี่มัน กี่ต้น บ่ประมาณเศร้านิดๆเนี่ยยี่สิบกว่าต้นที่ตัดออกไปละ
ที่ ที่ที่เคยที่เป็นแบบนี้แม่นบ่ครับ
แม่นะอันนี้ก็ต้องตัดบ่ตัดนี่ก็
โอ้
อยู่ยากเลยครับนี่พวกอื่นมันจะอยู่ยาก
ต้องต้องยอมเสียเสียเสียซ้ำนี่เนาะดีกว่าเสียหลาย
แม่นครับ
โอ้อาการเป็นแบบนี้เนาะ
มีสองต้นนั่นก็ตัดดกด้วยกัน
อืม อาการก็คือที่ก้านเนาะ นี่ครับ
ก้านก้านลาย
มันจะออกลาย
ครับหนักมาแน่ก็สิเขาลูก
ๆหน่วย
ลูกก็เริ่มลาย
หน่วยเป็นห้อยเป็นลาย
ลูกเป็นลายแล้วก็ยอดโปร่งแสงฮะ
นะครับ ยอด
เพราะว่ามัน
สีใสๆหน่อยหนึ่ง
ขันแนมไปจังซี่ครับต้นอื่นจังซี่มันสีมันสีเสมอเฉดสี
ครับ อ๋อ สีมันจะ
แต่เนี่ยสีมันสีบ่เสมอฮะ
อันนี้กว่ากันอันนี้สีมันสีเหลืองๆนะครับพี่น้อง
มันสิออกแบบด่างๆนะ
นะครับอย่าไปเสียดายนะครับนี่ ถึงแม้จะเสียดายก็ช่าง <laughs> ต้องทำใจเนาะ
ตัดอย่างเดียวฮะผมก็สิตัดลืมเอามีดมาสิ
ครับ อืม
นี่นี่หมูมันฮะนี่ใกล้กัน
ครับนี่ อันนี้
มันต่างมาอยู่มันก็เป็นครับผนังเชือก
อันนี้ก็ตัดตอนมีหน่วยคือกันแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับลูกมัน
นี่ครับ
สลายไปหมดแล้วตัวเมียครับตัวนี้บ่ปานใด
อ๋อ
แต่ว่าไอ้พวกนี้มันมันขึ้นอยู่กับแบบ ผนังปากเซลล์มันกว้างเชื้อโรคเลยเข้าได้ง่ายครับ
ครับ อืม
<coughs> อันนี้มันดันอยู่ไกลกัน แต่ว่ามันก็อยู่ไกลกันไอ้พวกนี้ตัดมาหลายเดือนนะครับ
ครับ
จนมันจางหมดแล้ว
จนจนจนอันนี้แล้วนะครับเนาะพอแต่สิมาขึ้นนะครับ
นี่นี่ผลสองต้นน่ะเพิ่งตัดไปเมื่อสามสี่มื้อที่แล้ว
อันนี้คือ ไวรัสเนาะ
ครับ
ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวนะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นแค่ย่อมย่อมเดียวฮะแต่แต่มองนี่แหละ
ครับผม อันนี้สำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งกะ ต้องทำใจนะครับจะเห็นเนาะเพราะว่า
โอ้แต่ละต้นนี้
เฮาสิ
ความ
เสียดายบ่ได้นะครับ พูดนะ
นี่ไอ้นี่สองต้นนี่กับสองต้นใกล้กันนี่ตอนนี้ใกล้ๆกัน
เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดนี่ต้นต้นอื่นที่เป็นหมากอยู่มันก็สิเป็นคือกันเนาะ นะครับ
แม่นครับคันว่าถามว่ามันรักษาได้บ่มันรักษากะเห็นว่าได้อยู่ครับ แต่ว่าการรักษามันจะใช้เวลาอย่างต่ำก็เป็นเดือนแล้วการแพร่ระบาดในระยะเดือนนี้ครับมันมันหลาย
ครับ
มันก็เลยหลาย มันก็เลยว่าเป็นไปได้ตัดตอนตั้งแต่แรกดีกว่าดีกว่ารักษาคันที่รักษาสองต้น ประมาณเดือนหนึ่งถึงมันสิหาย มันมีโอกาสที่จะไปหาต้นอื่นจากสองต้นเป็นสิบยี่สิบต้นนั่นสิมันสิยากกว่าเก่า
ครับผม
เขาสิมาเสียดายในการตัดได้ทีนี้เขาสิตัดว่าตัดสุดท้ายก็ปล่อยครับ
<laughs> สุดท้ายปล่อยเลยนะครับ
เพราะถ้าผมเห็นปุ๊บนี่ผมตัดเลย นี่เดี๋ยวแลนไปเอามีดมาตัดที่เก่า
อืม ครับนี่ครับ อันนี้คือที่ตัดไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็โดนเนี่ยอันนี้ไม่ไหม้นะฮะประมาณสามมือ
ช่วง ช่วงนี้ก็ อ๋อ ที่ตัด ที่ตัดไปเนาะ
ครับมันฝ่าปิดฮะมันก็แดดบ่มี มันก็เป็นขึ้นชื่อว่าไวรัสมันก็ขึ้นอยู่กับต้นฮะทุกต้นมีเชื้อเบิดเลยอยู่ที่ว่ามันจะผนังเซลล์มันกว้างมันก็สิแสดงอาการออกมามันรับเชื้อโรคได้หลายดูด
ฝาปิด อืม ครับ
พวกเชื้อโรคเชื้อราเข้าก่อนที่มันจะเป็นมันจะเป็นเชื้อราก่อนครับ
อืม
อย่างที่เห็นไอ้บักฮุงสิกะ มีอาการเชื้อราอยู่ครับ อาการเชื้อรา
จะเชื้อราในใบนี่บ่ครับ
อ่าแม่นฮะเชื้อราเริ่มขึ้นจากใบสู่ก้านแล้วก็ลง
หรือว่า
ลงรากไอ้ไอ้พวกนี้มันบ่ปานใดครับแต่ว่าเวลาเบิ่งเชื้อรามันต้องเบิ่งแต่จุดนี้เลยฮะ จุดตั้งแต่นี้ครับมันสิด่างๆด่างๆสิสีเฉดสีของใบจะบ่เสมอกันนี่ก็เริ่มว่าอาการเชื้อราเริ่มเข้า
ครับ มีความด่าง
แล้วก็ ก้านเริ่มอยากมีแบบ ขุ่นๆนะครับมีปลาปนหลายๆอย่าง
ครับ
มันก็ต้องอัดแล้ว
ช่วงช่วงนี้ ฉีดไอ้ตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับ
สิมีเป็นพิเศษก็มีพวกสารดูดซึมฮะสิเล่นในช่วง บกฮุงมันเก็บจังซี่ครับบกฮุงมันเก็บจังซี่มันก็ต้องฉีดเรื่องฟอร์ดิทิวเพื่อที่จะมันเป็นสารดูดซึมอะฉีดใบมันก็ดูดเขาหักอิหยังก็ตามที่มันรักษารากบ่ว่าเมทาเล็กซิลคือกันก็ต้องใส่
ครับ
มันจะซอยให้ราบ่ค่อยฟูครับแฮ่งผลให้ราฟู
อืม
ราฟูคาต้นหลายแฮ่งติดใบยางแฮ่ง บ่เจอแสงครับแฮ่งโดนหลาย ก็ต้อง ยากับฟอร์ดิทิลแอนทาโฟออติวาพวกยาคุ้มนะครับพวกนี้มันเป็นเป็นตระกูลยา
เกี่ยวเกี่ยวกับเชื้อราเป็นหลักเนาะครับเนาะช่วงนี้
แม่นครับช่วงนี้เกี่ยวกับเชื้อรามันบำรุงหยังบ่ค่อยได้ครับ
อืม
ใส่ปุ๋ยก็ตามสเต็ปครับแต่ว่าปุ๋ยคอก ควรที่จะงดก่อนเพราะลำพัง
ครับ
อ่าฝนกับไนโตรเจนสูงก็แห้งแล้ว
ปุ๋ยตัวปุ๋ยเม็ดก็คือจักมือครับพี่ต่อ
อ่าของผมส่วนนี้ทุกๆสิบมื้อครับ
ทุกๆสิบวัน
ทุกๆสิบวันแม่น
นะครับถ้าถ้าถ้าช่วงนี้สูตรอะไรครับ
อ่าช่วงนี้ของผมจะมีแบบยืนพื้นกับเสมอสิบหก
สิบหกเสมอ
อาจจะมาบวกสิบห้าศูนย์ศูนย์แน่มิกซ์ใส่กัน
ตัวนี้ไอ้จักไรก็ครับ
หกไร่พันพันนิดๆครับ
หกไร ใส่ใส่จักสอบครับ
อ่าตอนนี้ตกไร่ละสอบแล้ว <laughs> แม่น
ไรละสอบโอ้โห นะครับเบิ่งเบิ่งหน่วยครับพี่น้อง
ก็หกไร่หกสอบเลย
ตัวนี้ เก็บมาโดนบ่ได้แล้วครับเนี่ย
อันนี้เขาอีกเดือนเดียวครบปีครับ ปลูกสิบแปดพฤศจิกา
อ๋อตัวนี้คืออายุครบปีแต่ว่าตอนเก็บนี่
อ่าเก็บมาสามเดือนกว่าๆแม่น
สามเดือนกว่าๆ นะครับ
หลากยาวสามเดือนกว่าๆ
อันนี้คือแบบมืออาชีพอยู่กับสวนจริงๆพ่อพ่อสิบอกรายรับได้บ่นิดหนึ่งได้บ่ครับ
รายรับ
ตั้งแต่เก็บมานี่ล่ะ
ก็ เอาแค่รายรับอย่างเดียวป่ะฮะ
ครับรายจ่ายบ่เอา
รายรับมัน <laughs> รายรับทั้งหมดมัน ตอนตอนที่ผมขายมันออกบ่ค่อยบูมครับมันจะได้ประมาณหกเจ็ด แสน
อืมครับตัวตัวนี้ก็คือว่าว่าไอ้ราคาตอนนั้นมันอยู่ A เท่าไหร่นะ
ผมเริ่ม เริ่มเก็บมาตั้งแต่เบอร์ A ราคายี่สิบแปดบาทครับ
ยี่สิบแปดแล้วมันก็
ยี่สิบแปดไล่ขึ้นไปหาสิบห้าเลย
ปาดสูงสุดห้าสิบห้าบาท
อ่าโซนนี้แมนครับสูงสุดห้าสิบห้า
อืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆลงมาจนถึงปัจจุบันก็ลง
ตอนนี้ก็ขยับลงนิดนึง
<laughs> ถึงปัจจุบันก็ลง
ขยับลงกับบ่เป็นหยังครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยสังเกตอุ้ยผมละอ่อนซ้อนนะครับ
เอาลูกไว้หลายๆเนี่ยฮะถือแข้งค่อยว่ากันเลย
อืม
หลายเลย
ก็คือแบบไอ้พวกที่เป็นจังซี่เฮาก็บ่ค่อยเอาออกปานใดเนาะหรือบ่ได้เอาออกเลยวะครับ
อ่า จริงๆตอนแรกๆผมคัดออกครับผมเด็ดออกทิ้งเบิดเลยแต่งดอกใหม่ฮะ
อืม ครับ
มันก็เลยบ่ค่อยมีมาหลายแต่ว่าไอ้ชุดบนที่ออกมาใหม่ครับผมก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดมัน
ครับ
มันก็บ่มีเวลาออกแต่บ่คงหลายครับ
อืมจัก
แล้วก็ผมก็เพิ่งโรยโบลอนไปก้านมันก็เลยอยากใสขึ้นแน่
ครับ
เพราะว่าปกติจะฉีดอย่างเดียวครับมันมันเอาบ่อยู่มันต้องโรยผม
อ่าโบลอนเม็ดนี่บ่ครับ
อ่าแม่นฮะโบลอนเกตนะฮะแม่น
โรยรอบโคน
อ่ามันจะใส่หลายบ่ได้เด้อพวกนี้แพ้
อืม ครับ
<laughs> ใส่อยู่แค่ฝาเอ็มร้อยหนึ่งต่อต้นหนึ่งใหญ่จังซี่แหละฮะยังมีอาการเหรอครับ
ไอ้สูตรที่แบบว่าผ่านฝนมาจนว่า สามสี่ เดือนแล้วมันบ่เหลืองเลยนี่เฮ็ดจั่งใดครับ
อ่าสูตรบ่เหลืองบ่ครับบ่หลวนมันขึ้นอยู่กับตัวยาที่เราต้องฉีดอย่างที่ผมบอกครับเชื้อราตรงใบต้องสังเกตแต่น้อยเลยขึ้นชื่อว่ามันเป็นจุดจังซี่มันก็แปลกแล้วครับบ่ฮู้มันผิดปกติแล้ว
ครับ นี่แม่นบ่ครับ
แต่ไอ้การทำลายของใบพวกนี้มันเป็นกับไรแดงฮะบ่เกี่ยวครับแต่ว่าไอ้พวกใบใหม่ๆครับที่มันออกมามันอยากเป็นแบบห้อยเป็นทะลุเป็นห้อยสิฮะ
อ๋อตัวนั้นไรแดง ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับเกิดจากเชื้อราแสดงว่าระบบรากครับเชื้อรากินปลายรากอะเราก็ต้อง
อืม
เอาตัวยามาซอย
ครับ ก็คือ
ก็เป็นพวกสารดูดซึมสิพี่เป็นฟอสอีทิลฮะฟอสอีทิลเขาก็ฉีดใบฮะแต่การทำงานของมันมันก็สีแลนแลนลงกับท่อน้ำเลี้ยง
ครับ
ไปรักษารากก่อนแล้วก็ฉีดขึ้นใบรักษายอดรักษาลูกแล้วก็กันลูกเน่าได้ดีพอแต่ต้องฉีดที่ครับเขามาฉีดตอนที่มันลูกแก่ๆแล้วมันก็เอาอยู่เอาเอาอยู่ยากเน่าคือเก่าต้องฉีดตั้งแต่ลูกพวกนี้เลยครับ
อืม ครับ ตอน
ลูกที่ยังยังแบบ อ่อนๆจังซี่ฮะฉีดกันไว้กันไว้กันไว้
ครับ
มันถึงจะช่วยได้
ชช่วงนี้ประมาณฉีดดูบ่ครับ
อ่า ของผมฉีดปานฮอร์โมนเลย <laughs> เพราะว่ามันเบิดเบิดฤทธิ์ไวครับ
ฉีดปานฮอร์โมน บัดบัดนี้เราเวลาเราฉีดพวกนั้นน่ะเราใส่ฮอร์โมนเราใส่หยังนำอยู่บ่ครับ
อ่า คันเป็นตระกูลชะลา คันให้ผมแนะนำกับตระกูลฮอร์โมน ผมบ่ค่อยอยากให้ mix ยานำกัน
ครับ ก็คือแยกกัน
มัน แม่นครับมัน
ฉีด
มันตีกันครับ ถามว่ามันได้บ่
อืม
มันอาจจะได้ครับ แต่ว่ามันได้บ่เต็ม ผมสังเกตตั้งแต่ฟอสอีทิล
ครับ
ผมผสม mix ยารวมหลายตัว ตอนนั้นใบผมเหลืองหมดเลย ใบล่างผม
แม่นๆครับ ช่วงหนึ่งที่กลายไป
ครับ แล้วทีนี้ผมเอายาหลาย ๆ ตัวมา mix ใส่กัน รวมกับฮอร์โมนนะครับ กับฟอสอีทิล
ครับ
สุดท้ายตัวยามันออกฤทธิ์ได้บ่เต็มครับ มันก็เฮ็ดให้
อืม
ไอ้ใบก็เหลืองคือเก่า ผมก็เลยเปลี่ยนเอาฟอสอีทิลใส่อย่างเดียวผสมกับสารจับใบ
ครับ
ฉีดปึ๊บสามมื้อใบที่เหลืองๆอยู่ผมก็เด็ดออก แล้วมันก็บ่เหลืองขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าผมก็เลยว่าคันสิ mix ยาใส่กันอีหลีต้องต้องเบิ่งตระกูลตัวยา คันมันยาผงกับยาผงใส่กันส่วนมากมันจะเป็นยาร้อนนะทีนี้
ครับ
มันสิแพ้ดอก แล้วไอ้ฟอสอีทิลจริง
อืม
ๆ มันเป็นยายาร้อนครับ มันเป็นยาร้อนแต่มันเป็นตระกูล ดับเบิลยู จี มันก็เลย มันก็เลยเฮ็ดให้ว่า mix กับตัวยาอื่นอยากจะแพ้ mix กับฮอร์โมนก็แพ้
ครับ
มันจะแพ้ตรงยอดครับ ยอดมันสิหยิก
อืม
ยอดมันสิหยิก แล้วก็ดอกไม้มันบ่มีผลกระทบ แต่ว่าคันฉีดเดี่ยวๆมันบ่ผิดเลยครับ
ครับ
ผสมหนักได้คือจั่งไอ้แอนทราโคเลยไอ้โพฟิเนบนะ ผสมหนักได้คือกันเลย แต่ว่าก็กันได้ดีครับ กันเน่า พวกนี้มันเก่งเรื่องเน่า
ครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้
ครับ <chuckles>
ไอ้สวนพี่ต่อเนาะพี่พี่ต่อมีช่องอ่า
ครับผม
TikTok นำแม่นบ่ครับชื่อจั่งใดครับ
แม่นครับ <chuckles> คันเป็น TikTok ต้อง search คำว่าต่อตอร์ปิโด ครับ
ต่อตอร์ปิโดเนาะ
แม่นแฮชแท็กครับผมติดแฮชแท็กตัวนั้นไว้ แล้วก็
อ๋อครับ
อ่า ต่อตอร์ปิโดวัยรุ่นทำสวนก็ขึ้นครับ มะละกอฮอลแลนด์ก็ขึ้นฟีดอยู่ครับ
ครับ ขึ้นคือกันเนาะ
ขึ้นอยู่ แต่ว่าก็สิมีหลายเจ้าแรง <chuckles>
ครับผม อันนี้อันนี้คือห้องเฮาอยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบล
อา แม่นครับผม
นะครับผมมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ เพื่อเพิ่นอยากโทรมาสอบถาม
เบอร์ใหม่ <chuckles> ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
แปดแปดหก
แปดแปดหก
หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับ
หนึ่งเก้าหกศูนย์
ครับผม
นะครับ
ต่อ
ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับผู้ใดที่อยากจะอาสอบถามเนาะแล้วก็
ครับ
พี่มีนายขายนำอยู่
ตอนนี้ผมเลิกแกะแล้วครับ มีแต่โยนให้ ให้ อันนี้เป็นพันธุ์กาญ ผมจะโยนให้เจ้หนึ่งเป็นพันธุ์กำแพง
อ๋อครับ
แต่ว่าพันธุ์ พันธุ์กำแพงก็มีครับ มีรูปทรงให้เบิ่งได้อยู่
ครับผม
ทรงเรียงกันงามกว่าตัวนี้อีกครับ มันจะเป็นชั้น
ครับ
เป็นชั้นชั้นชั้นติดกัน แต่ว่าผมบ่ได้แกะแล้ว
กำแพงเพชร
มันบ่มีเวลาครับ <chuckles>
ครับ เอ อเอาขายหน่วยก่อนนะครับช่วงนี้
แม่นครับ
โอเคนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่ต่อหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ